เชิญพี่น้องทุกท่านนะครับให้ร่วมการแสดงพลงังมีความรู้สึกว่าพี่น้องกับผมและพี่น้องกับทุกคนนั้นที่มีความรู้สึกว่ามันเจ็บปวดหัวใจยิ่งกว่าอะไรทั้งหมดร่วมทุกข์ร่วมสุขร่วมยากลำบากกินบนถนน ที่อยู่บนถนนมาสองเดือนร่วมกันการเริ่มตั้งสถา่านมันเป็นการเริ่มต้นของความยุติธรรมซึ่งปัจจุบันยังไปอยู่ราบใหญ่ฆาตกรยังลอยวนวันนั้นของเราก็ยังมาไม่ถึงเราต้องบอกก่อหน้าว่าสาลชื่อฮอกาหน้า ้คำก็เผาบ้านเผาเมืองคำก็สูญความได้ผมรู้จักหัวใจของภาัาผู้พ้องและผมรู้ว่าหัวใจของภาัาผู้พ้องมันเป็นหัวใจเดียวกับผมหัวใจเดียวกับพี่น้องที่มาในงานวันนี้และที่อยากมาในงานที่อยู่ทั่วประเทศเพราะฉะนั้นภาัาผู้พ้องอาจจะเ ป็นคนที่กล้าจริงๆยอมเสียสละตรงนี้ทั้งๆที่เขาก็ไม่ได้เป็นแกนนําก็เป็นประชาชนธรรมดาเหมือนเราเห็นสมองของเขาเห็นตัวเขาในคืนวันที่วันที่สิบะที่น้องทั้งหมดที่ตายที่ที่โรงเรียนสตรีวิทย์กับข้อบครัวเที่ย<อ>ี่ไปสองที่เลยตายวันนั้น 27คนเรารู้สึกเสียหายคุณวสันต์สู้ทองซึ่งเป็นนักต่อสู้เพื่อต้องการประกาศิปไตยมานะเป็นของประชาชนเสร็จแล้ว<อ>ไม่ได้มีอะไรเลยเดินไปถือทงถือทงคาติไปผืนเดียวปรากฏว่าถูก m 16ยิงหัววันที่เข้าถือทองวิ่ง,งะนะเราก็เห็นแต่ว่าเราเป็นผู้หญิงเขาก็ดีเขาไม่ให้พวกผู้หญิงเขาบอกผู้หญิงนะให้หลบไป ผู้ชายก็จะผู้ชายก็จะต่อต้านเองเขาบอกผู้หญิงอ่ะให้หลบไปอยู่ที่กำบังก่อนแทนท่านเจ้าภาพไว้หน้าที่นี้ด้วยครับแต่วันนี้เหมือนกับว่าฟ้าฝนจะเป็นใจนะคะทนายบู้าวบรรยากาศดีนะคะวันนีทุกส่วนนะครับในประเทศไทยนี้เราเพิ่มีนะครับเพิ่ได้ไงละไงรถจะออกแล้วรถจออกแล้วมาหาตกตะกอก แล้วก็มีมาลงมาอยู่แล้วก็มีศายสีโดลงมาอ,อยู่อนไหนใครทราบว่าศาลผู้ต้อยยงขังเท่าไหร่โยมโดนพอสสองพันห้าไม่ต้องกลัวมันใหญ่รหญเราเป็นเสื้อแดงพวกเสื้อแดงเราให้เกี่ยวกะเาพราท่านขอให้ท่านอยู่สุขติไม่ต้องห่วงพวกเราครับ อีกสักคู่หนึ่งวิญญาณเขาก็จะไปสู่ส,สวรรค์ซึ่งเขาทำผลงานไว้มากพาาระสันผู้ทองพี่เห็นสรีล่ของน้องทุกอย่างแม้แต่มันสมองพี่สงสารน้องที่สุดแล้วก็วันนี้พยายามมาถ้าไม่มาคงอยู่ไม่ได้อะตั้งใจมาเพื่อที่จะมาหาแกนนําของเราเพื่อนของเราและมาส่งวินวิญญาณวีรละชมเพื่อให้ไปสู่สวรรค์ สำหรับวันนี้ผมต้องขอขอบคุณน้ำใจ